วันนี้ ผมจะฝึกการซุ่มโจมตีศัตรูโดยใช้กระสุนจริงกระสุนจริงแล้วครับจ่าใช่กระสุนจริง ไอเหตุที่ผมไม่ให้พวกคุณใช้กระสุนปลอมอีกต่อไปเพราะว่า มันทหารคนหนึ่งเอากระสุนปลอมไล่ยิงจ่าในค่ายจนจ่าในค่ายเจ็บตัวทุกวันนี้ยังหาตัวมันไม่ได้เลยผมก็โดนยิงเหมือนกันนะจริงเหรอครับจ่า โคตรชั่วเลยใช่ไหมเออชั่วจริง ทำไมรู้สึกว่ามันเข้าตัวเองวะอะไรนะเออเปล่าครับจ่าว่าต่อเลย แล้วก็ผมจะไม่ให้พวกคุณ ใช้ที่อุดหูเพราะว่าผมจะให้พวกคุณคุ้นเคยกับเสียงปืนเข้าใจไหมเข้าใจครับจ่า แรกๆมันจะหูอื้อหน่อยแต่ว่าฝึกไปนานๆมันจะชินเองเข้าใจไหมเข้าใจครับจ่าเออดีมากแถวต้องฮึบ ระเบียบพักฮึบทำไมรู้สึกเหมือนเรียนลูกเสือเลยวะ สถานที่ฝึกอยู่ด้านขวามือคุณหันไปดู ครับ แล้วก็ ผมลืมถาม ทหารหญิงค่ะจ่าใช้ปืนไปแล้วใช่ไหมใช้ไปแล้วค่ะจ่า แล้วยูกิล่ะใช้ไปแล้วค่ะจ่าดีมากไม่เหมือนพลทหารชายบางคนที่ใช้ปืนไม่เป็น เอ้ยเอิร์ธใช้เป็นเปล่าใช้เป็นอีกขัดลำกล้องด้วย โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาละเลิกคุย เอาละไปเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะเสียเวลาคนอื่นไปขวาหันเดินหน้าไปที่ฟิวรออะไรแล้วไปเออเออมาเชือกรองเท้าอยู่ ฮึบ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  ฮึบโอเคโอเคโอเคเอ้ยเอาตรงพี่เอาตรงพี่กุลแล้วกันฮึบ เอาล่ะผมลืมถามอีกเรื่อง ทหารหญิงใครเป็นประจำเดือนมั่งเพราะว่าผมจะให้พวกคุณลงน้ำ พลทหารเดียเอ้ยพลทหารยุกิมีไหมไม่มี พลทหาร พี่กุลมีไหมยังไม่มาค่ะ ดีมาก ผมจะให้พวกคุณต่อแถวมารับกระสุนจริงคนละหนึ่งเซตเข้าใจไหมเข้าใจครับ มาก่อนเลยพลทหารเอิร์ธครับ หนึ่งเซตนะเออโอเคครับ เอาละกลับเข้าที่ อ่ะรับกันหมดแล้วใช่ไหมกระสุนจริงรับหมดแล้วค่ะเริ่มจากไอ้พลทหารเอิร์ธละก่อนเลยฮะทำไมผมอ่ะ แกก่อนอ่ะได้ข่าวว่าเจ๋งซ่าบ้าบินไม่ใช่เหรอเออโอเคครับจ่า เอาละอย่าให้ศัตรูเห็นตัวแล้วกัน อย่าให้ศัตรูเห็นตัวแล้วครับจ่าใช่ โอเคครับใส่กระสุนแป๊บนี่อย่าเล็งมาทางฉันได้จะได้ไหมโอเคเฮ้ย โอเค ฮึบลงน้ำชุบ อือหือกระสุนลั่นทีเดียว เสียงโคตรดังเฮ้ย หนึ่ง ฮึบลบ reload ใต้น้ำ ก็ สองฮึบหลบ แล้วก็ สามหลบ ฮึบ ฮึบชุบหลบชุบ ว่ายน้ำพึบพึบปืนไม่ขึ้นสนิมเหรอวะเนี่ย เฮ้ยชึบโอเค ฮึบ ฮึบเอาไอ้ตัวบนสุดเลยแล้วกันฮึบเออ ชุบอืมเสียน เหมือนเรียนมาฮึบ ฮึบ แล้วก็กระโดดยิงเฮ้ย ทำไมมันเสี่ยงจังวะ ฮึบ ฮึบเอ้ยฮึบโอเค ฮึบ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  โอเคศัตรูยังไม่เห็นตัว ฮึบ มันเห็นแต่ความหล่อของเราฮึบ ฮึบ โอเคฮึบ เฮ้ยหลบชึบ โอเค ฮึบ โอ้โหโคตรดังเลย ฮึบไม่มีเก็บเสียงหรือยังไงวะเนี่ย ฮึบ โอเค กระโดดเอ้ย ว่าเอ้ยปืนทำไมมันลั่นจังวะ ฮึบโอเค ฮึบโอเคฮึบ แล้วก็ชึบ ฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ย โอ้ยกระสุนลั่นเหลือเกินฮึบ ฮึบหลบชึบ เฮ้ยเออ โอเคเหลือสามตัว เฮ้ย หมดแล้วครับจ่าทำดีมากพลทหารเอิร์ธ เอาละคืนกระสุนเหลือกี่นัดเออเหลือสิบเอ็ดนัดเอ้ยสิบเจ็ดนัดครับเอ้ยสี่สิบเจ็ดเอามาคืน เอาละ คนอื่นเริ่มยิงได้ ห้าชั่วโมงต่อมา เอ้ยกว่าจะยิงกันหมดเลื่อนสักง่วงเลย พลทหารเอิร์ธ พลทหารเอิร์ธเออครับจ่าเอ้ยกะไว้แล้วเชียว ปืนมันดังมากใช่ไหมอะไรนะครับจ่า มันดังมากใช่ไหมปืนอ่ะอ๋อไม่ดังหรอกครับแค่ แค่ไม่ได้ยินอะไรเลยโอ้ยเอาละ การฝึกก็มีอยู่แค่นี้ วันนี้พวกคุณทำได้ดีมาก ผมจะปล่อยให้พวกคุณไปกินข้าวแล้วก็มาประชุมก่อนนอนเข้าใจไหมเข้าใจครับผมมีเรื่องจะคุยเข้าใจไหมเข้าใจครับจ่า เออ โอ้ยหูอื้อ เออพี่กุลพี่กุลโอ้นี่น่าจะหูอื้อเหมือนกัน เอาละไปได้เลิกแถวครับจ่า โอ้ยหูอื้อโว้ย เอ้ยหูอื้ออุ้ยไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วใครมาวางหุ่นจำลองไว้ตรงเนี้ยเออกินข้าวหน่อยแล้วกันชุบ เจ๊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  มีอะไรพลทหารเอิร์ธ เอามีอะไรกินมั่ง ก็เหมือนเดิมอ่ะอืมกินอะไรดีเร็วๆเข้า ทหารคนอื่นเขาต่อแถวอยู่ ไหนอะ เออเอาเถอะนะจะสั่งอะไรก็สั่ง อืมอืมเอา เอาอะไรนะเอาอะไรดี เอาดีๆจะกินอะไร อืม เอ้ยเรื่องมากเอานี่ไปกินไปเอาเจ๊ผมยังไม่ได้สั่งเลยกินปลาไปน่ะแกน่ะจะได้ฉลาดกับเขามั่งอะไรวะเอ้ย เออพี่กุลได้ยินฉันยังเออได้ยินแล้วน่ะ หูโคตรชาเลยจริงไหมพวกเราเจงเจงโอ้ยช้าเหลือเกินดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ให้ใช้ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก เนี่ย เฮ้ยไข่เค็มเป็นไงมั่งอะไรนะ โอ้ยไข่เค็มมันน่าจะโอ้โหตายแล้วมั้งน่ะเสียงปืนอ่ะ เฮ้ย แล้วจ่าเขาใจประชุมอะไรอ่ะก็ไม่รู้สินั้นกินก่อนแล้วกัน อือหือโอ้โหลืมเอาก้างออกเออช่างเถอะปลาตัวนี้มันไร้กระดูกเออแต่แต่มันไม่มีกระดูกนะมันมีแต่ก้างก้างก็คือกระดูกเว้ยฉันเรียนมาเออเออโทษที ยอมยอมก็ซดน้ำ เออ ค่อยอย่างชั่วค่อยหายเหนื่อยหน่อย เอาละเดี๋ยวฉันมานะฉันไป ล้างหน้าแป๊บเออ เฮ้ย เฮ้ยไปล้างหน้าให้สดชื่นหน่อยโอ๊ยโอ๊ย นี่นายเดินชนฉันทำไมเนี่ยเธอตั้งหากที่เดินชนฉันหา นายเป็นทหารนายก็ต้องรอนายก็ต้องยอมรับสิเธอต่างหากที่ต้องยอมรับ ไอ้หัวดำเอ้ยอ้าวไอ้หัวชมพู เฮ้ยพวกคุณห้ามทะเลาะกัน คุณอยู่ที่นี่คุณคือครอบครัว ถ้าคุณทะเลาะกันอีก ผมจะลงโทษคุณเข้าใจไหมขอโทษกันและกันซะ พ่อแม่ไปสั่งสอนอ้าวเธอก็เหมือนกันนั่นแหละ ยังอีกเลิก เฮ้ยก็ได้ฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ยฝากไว้ก่อนเหมือนกันมาอ่านมาชนฉันก่อนอะไรวะ เป็นคนเดินชนกันก่อนแท้ๆเฮ้ย ไปล้างหน้าล้างหน้าก่อนดีกว่าก่อนที่จ่าเขาจะสั่ง โอ้ย มืดแล้วเหรอวะเนี่ย ห้องน้ำก็อยู่ไกลชิบหาย เฮ้ย โอเคเฮ้ยโอเคมา เฮ้ยดวงจันทร์ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยจะกลายเป็นหมาป่าเดียวดายอีกไหมเนี่ย เออ ฮึบปิดประตู อีกหัวชมพูเอ้ย เฮ้ยรู้สึกเหมือนมีคนนินทา เอาละที่ผมพูด เอาละมากันครบแล้วใช่ไหมมากันครบแล้วค่ะจ่ามาครบแล้วครับ ดีมาก คนที่มีรายชื่อต่อไปนี้ให้อยู่ต่อพลทหารพิกุลพลทหารฟิวพลทหารไข่เค็มพลทหารปื้ม สี่รายชื่อนี้พวกคุณต้อง ไปอยู่ที่เขาชนไก่สี่เดือนสี่เดือนเหรอ ส่วนคนที่ไม่ได้เรียกชื่ออยู่ที่นี่ อะไรกันน่ะทำไมฉันต้องอยู่กับไอ้หัวดำด้วยอ่ะเออทำไมต้องอยู่กับ ไอ้หัวชมพูด้วยแถมยังแบนอีกอะไรนะว่าฉันแบนเหรอ เอาปะล่ะเฮ้ย จะกินลูกลูกตะกัวไหมเออเออเปล่าครับจ่าเอออยู่ที่นี่ก็ต้องเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเดียวกันห้ามทะเลาะกันเข้าใจไหม ถ้าทะเลาะกันอีกแล้วก็ ผมจะฝึกพวกคุณให้หนักกว่าเดิมเข้าใจไหม ก็ได้ ไปตั้งแต่วันไหนครับจ่าวันนี้เลยให้เก็บข้าวของ สี่เดือนเข้าใจไหมเข้าใจแล้วค่ะจ่าเข้าใจแล้วครับจ่า เอาละเลิกแถวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องอยู่กับไอ้ยายหัวชมพูสองต่อสองด้วยวะ เฮ้ย จ่าก็ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย เดินชนฉันเองแท้ๆ เฮ้ย งั้นก็ อาบน้ำหน่อยกันแม่งลงน้ำ ก็ โอ้โห เสื้อผ้าแม่งเปียกเลย ช่างแม่ง เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปตากแป๊บ ผมว่ายายน่าจะไม่มาขโมยเสื้อผ้าฉันนะฮึบโอเค ฮึบ โอเค ล้าง แค่นี้พอ หนาว อ๋อผ้าเช็ดตัว ฮึบ โอเค เอ้ย เอ้ย เอ้ามาแล้วเหรอเอิร์ธเออว่ามาแล้วพี่กุลนี่เธอทำอะไรเหรอกำลังเก็บเสื้อผ้าน่ะ ฉันก็ต้องไปอยู่เขา ชนไก่สี่เดือนน่ะอ๋อ นายไม่เหงาใช่ไหมไม่เหงาหรอกอีกอย่างนะใจหัวชมพูอ่ะมันผิดเต็มๆนี่เลิกทะเลาะกันได้แล้ว ก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละเดินไม่รู้ตาม้าตาเรือเอง แถม ยังไงซะอยู่ในค่ายนี้ก็ต้องดีกันไว้ไม่มีทางฉันจะไม่มีวันดีกับยายนั่นเอาเถอะหน้าเดือนเอง เฮ้ยก็ได้ก็ได้ เอาละฉันฉันไปก่อนละเอ้าเธอจะไปแล้วเหรอใช่ แล้วค่อยเจอกันนะหลังสี่เดือนอืม แล้วเจอกันเดียเอ้ยเจอกันพี่กุลอืมเฮ้ย ไปทั้งสี่เดือนเอาทั้งสี่คนไปเลยเหรอเนี่ย นี่ก็เหงาแย่เลยถึงจะมียายหัวชมพูยายหน้าอกแบนนั่นก็เหอะมองหน้าหาเรื่องเหรออ้าว นินทาอะไรฉันโอ้อะไรวะ ล็อกประตูแม่งเลยเดี๋ยวมันก็เข้ามาข่มขืนเราหรอกเออนอนละเอ้ยเอาปืนไปเก็บด้วยปืนจะขึ้นสนิมไหมเนี่ยเออ เอ้ยโอเคไม่น่าจะขึ้นสนิมหรอกเหล็กจากไวเบเนียมเลย นอนแล้วอะไรวะเยหัวชมพูทำให้หงุดหงิดตลอดเลย นอนแล้วกันเอ้ยตื่นตีห้าเหมือนเดิมเอ้ย